พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำกันที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ค่ะ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ลำเซบกได้ล้นตลิ่งไหลสะสมเข้ามาที่อำเภอตระการพืชผล ก็ส่งผลให้เกิดน้ำเอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนของประชาชน และก็นาข้าวตามแนวลำน้ำเป็นบริเวณกว้างกว่า 20,000 ไร่แล้วค่ะ
เป็นอินโฟไปกับ M7 ใช่ไหม
ค่ะ โดยประชาชนก็ต้องอาศัยเรือแบบนี้ล่ะค่ะ อาศัยเรือท้องแบนนะคะ เดินทางฝ่าน้ำลึกเข้ามา 4 เมตร ระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร เข้าสู่หมู่บ้านท่าบ่อแบง ตำบลขามเปี้ย อำเภอตระการพืชผล เนื่องจากว่าลำน้ำเซบกท่วมรอบหมู่บ้าน ก็เฮ็ดให้บ่สามารถสัญจรไปมาได้ ในขณะที่นายสากล บุญอาสา เพิ่นเป็นปลัดอาวุโสอำเภอตระการพืชผล เพิ่นบอกกับผู้สื่อข่าว เพิ่นบอกว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ย ร่วมกับมูลนิธิต่างๆ ในพื้นที่มีการเตรียมเรือท้องแบนจำนวนสี่ลำ ไว้คอยให้บริการประชาชนจำนวน 67 ครัวเรือน ในมื้อหนึ่งก็จะมีผู้มาใช้บริการกว่า 30 เที่ยว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนในหมู่บ้าน พนักงานบริษัท และก็นักเรียน ในขณะเดียวกันประชาชนก็ได้ขนย้ายทรัพย์สินของมีค่าขึ้นสู่ที่สูง ย้าย เขาเอิ้นว่ายานพาหนะ โดยเฉพาะรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เอาไปไว้ริมถนนสายหลัก เพื่อใช้ในการเดินทางเอาไปเฮ็ดงานในตัวเมือง และก็อพยพสัตว์เลี้ยง โคกระบือ เอาไปไว้ศูนย์อพยพของสัตว์ ในตอนนี้ระดับน้ำก็ได้ลดลงวันละประมาณ 20 เซนติเมตร คาดว่าหากบ่มีพายุเข้ามาอีก ภายใน 1 สัปดาห์ก็จะลดลง จนสามารถสัญจรไปมาได้ หากระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นถึงขั้นวิกฤต ก็เตรียมแผนอพยพประชาชน ไปยังศูนย์พักพิงโรงเรียนชุมชนบ้านท่าบ่อแบง โดยอำเภอตระการพืชผลก็มีพื้นที่น้ำท่วมอยู่หกตำบล นั่นก็คือ ตำบลขามเปี้ย 12 หมู่บ้าน เซเป็ด 10 หมู่บ้าน ตระการ เก้าหมู่บ้าน สะพือ แปดหมู่บ้าน และก็ไล่ทุ่ง สี่หมู่บ้าน มีพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายกว่า 20,000 ไร่ นอกจากน้ำท่วมแล้วก็ยังมีปัญหาชายแดน ที่ต้องเตรียมศูนย์อพยพชั่วคราวอีกหกศูนย์ เพื่อให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในอำเภอน้ำยืน และก็เดชอุดม ได้เข้ามาพักพิงจากสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอีกนำนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีเสียงสัมภาษณ์ของทางคุณสากล บุญอาสา ปลัดอาวุโสอำเภอตระการพืชผล ไปฟังเสียงท่านปลัดกันค่ะ
ครับ พื้นที่พี่น้องบ้านท่าบ่อแบงนะครับ ประมาณ 67 ครัวเรือน พี่น้องประชาชนประมาณเกือบ 200 คน ก็มีขวัญกำลังใจที่ดี ตอนนี้สถานการณ์แล้วก็เตรียมการของพวกเรา มีเรือที่จะนำสิ่งของต่างๆ ออกจากข้างนอกเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มีเรือประมาณ 4 ลำนะครับ สามารถสัญจรเข้าไปข้างในได้ แล้วก็พี่น้องประชาชนร้องขอ เราก็จะวิ่ง แล้วก็ให้พี่น้องอพยพออกมาข้างนอก ซึ่งรอดูตามสถานการณ์น้ำ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเทียบสถานการณ์เมื่อปี 62 นะครับ ที่หนักที่สุด ตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ 62 สมมติว่า 10% เนี่ย ไป 10 ระดับ 10 เนี่ย ของปีนี้ปี 68 เนี่ย น่าจะประมาณ 3-4 นะครับ ถือว่าพี่น้องประชาชนยังรับได้นะครับ แต่เราก็มีการเตรียมความพร้อมไว้พอสมควรครับ